กุ้ง เขาเนื้อแล้วเนื้อเป็นเนื้อด้วย ขาดบ่ได้ปูอัดจะมากมัน ซื้อมากินเล่นเถอะ
มะระสด มาชิมความกรุบ มื้อนี้ก็กินตำอีกแล้วจ้า มื้อนี้ตำใส่ผักกุยช่ายด้วยนะคะ ตำเห็ดเผิ้งใส่ผักกุยช่าย ผักกรอบกรุบกรับนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ชิมมาแล้ว กินไข่ต้มแทนข้าว บ่มักกินข้าว
มะระสด มาชิมความกรุบ
ฟังจากเสียง ขาดบ่ได้ปูอัดจะมากมัน ซื้อมากินเล่นเถอะ กรุบกรับ
มื้อนี้ก็กินตำอีกแล้วจ้า มื้อนี้ตำใส่ผักกุยช่ายด้วยนะคะ ตำเห็ดเผิ้งใส่ผักกุยช่าย ผักกรอบกรุบกรับนะคะ มะระสด มาชิมความกรุบ
กินไข่ต้มแทนข้าว บ่มักกินข้าว กินไปนั่นแหละ
กินส้มตำอีกแล้วนะคะ เมนูเดิมอีกแล้วจ้ะ กินอะไรก็อยากอันนั้น สวัสดีค่ะ
กินไปนั่นแหละ
กินส้มตำอีกแล้วนะคะ เมนูเดิมอีกแล้วจ้ะ กินอะไรก็อยากอันนั้น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กินตำอีกแล้วจ้า วันนี้ตำใส่ผักกุยช่ายด้วยนะคะ ตำเห็ดเผิ้งใส่ผักกุยช่าย ผักกรอบกรุบกรับนะคะ
บ่ได้ขมเด้อมะระ บ๊ายบายค่ะ กินมะระ
กินส้มตำอีกแล้วนะคะ เมนูเดิมอีกแล้วจ้ะ กินอะไรก็อยากอันนั้น สวัสดีค่ะ
กรอบสะเทือนวงการมาก กรอบสะเทือนวงการมาก บ่ได้ขมเด้อมะระ กุ้ง เข้าเนื้อแล้วเนิบเป็นเนิบเด้อ กุ้ง เข้าเนื้อแล้วเนิบเป็นเนิบเด้อ กรอบสะเทือนวงการมาก อยากจะนอน ตาสว่างเลย กินมะระ ขาดบ่ได้ปูอัดจ้ะ มากมาก ซื้อมากินเล่นซื่อ
แล้วก็มีเมนูไข่ต้มเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่กินข้าวนะ เรากินไข่แทนนะจ๊ะ มาชิมกันได้เลยนะคะ มีมะระด้วยนะคะวันนี้ มะระ
กินมะระ กรอบสะเทือนวงการมาก บ่ได้ขมเด้อมะระ เชิญกันนั่งหน่อย กินไข่ต้มแทนข้าว บ่มักกินข้าว เชิญกันนั่งหน่อย
กินส้มตำอีกแล้วนะคะ เมนูเดิมอีกแล้วจ้ะ กินอะไรก็อยากอันนั้น สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กินมะระ กินมะระ ฟังจากเสียง บ๊ายบายค่ะ กินไข่ต้มแทนข้าว บ่มักกินข้าว ลูกหลับ
วันนี้ก็กินตำอีกแล้วจ้า วันนี้ตำใส่ผักกุยช่ายด้วยนะคะ ตำเห็ดเผิ้งใส่ผักกุยช่าย ผักกรอบกรุบกรับนะคะ
กรอบสะเทือนวงการมาก กรุบกรับ บ่ได้ขมเด้อมะระ กรุบกรับ
กินส้มตำอีกแล้วนะคะ เมนูเดิมอีกแล้วจ้ะ กินอะไรก็อยากอันนั้น สวัสดีค่ะ
บ่ได้ขมเด้อมะระ
แล้วก็มีเมนูไข่ต้มเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่กินข้าวนะ เรากินไข่แทนนะจ๊ะ มาชิมกันได้เลยนะคะ มีมะระด้วยนะคะวันนี้ มะระ
บ่ได้ขมเด้อมะระ เชิญไปนั่งเนี่ย ฟังจากเสียง กรอบสะเทือนวงการมาก ฟังจากเสียง บ๊ายบายค่ะ
มื้อนี้ก็กิน